สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับการละล้าไลออนคาร์นะคะ พบกับรีวิวรถเด็ดโดนใจ by คุณการเจ้าของร้านไลออนคาร์นั่นเอง และวันนี้นะคะสำหรับลูกค้าครอบครัวใหญ่นะคะที่กำลังจะหารถตู้รถครอบครัว 11 ที่นั่ง แล้วนะคะ สามารถที่จะขับในเมืองก็ได้ และคันนี้การต้องบอกเลยนะคะว่าไมล์น้อยราคาพิเศษ ออปชั่นจัดเต็มเพราะว่าเป็นรุ่นท็อปสุดนั่นเอง นี่เลยค่ะ Kia Grand Carnival 2.2 EX ปี 2015 คันนี้นะคะ เป็นตัวท็อปสุดนะคะ เพราะว่ารุ่นท็อปสุดเนี่ยเขาจะมาพร้อมด้วยประตูไฟฟ้า 3 บานนั่นเองนะคะ แล้วก็cruise control ภายในเป็นเบาะหนังทั้ง 11 ที่นั่ง แล้วก็ได้ทีวี 2 จอด้วยนะคะ และเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนั่นเองนะคะ และที่สำคัญนะ คันนี้การต้องขอย้ำเลยนะคะ เพราะว่าไมล์น้อยมากๆนะคะ คันนี้ไมล์เพียงแค่ 50,000 กิโลเมตรเท่านั้นลูกค้า 50,000 กิโลเมตร เข้าศูนย์ตลอดทุกระยะมี book service การันตีนะคะ ไม่ใช่ 50,000 ลอยๆ มานะ แต่คันนี้เข้าศูนย์ตลอดทุกระยะ ไมล์น้อยมากๆจริงๆ สภาพป้ายแดงจริงๆ แล้วนะคะ ราคาพิเศษมากๆ เพราะวันนี้นะคะ การตั้งขายเพียงแค่ 999,000 บาทเท่านั้น ลดลงจากป้ายแดงกว่า 50%แล้ว ไม่คุ้มก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วลูกค้า ลูกค้าได้รับรถครอบครัว 11 ที่นั่งในราคาที่ไม่ถึงล้าน และไมล์เพียงแค่ 50,000 กิโลเมตร รุ่นท็อปสุดการบอกเลยว่ามันคุ้มค่าจริงๆนะ และสำหรับโปรโมชั่นพิเศษที่การจะมอบให้ลูกค้าสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้เท่านั้นนะคะ การจะลดเพิ่มทันทีอีก 10,000 บาท เหลือเพียงแค่ 989,000 บาทเท่านั้น โอ้โห พูดเลยว่า ลดแลกแจกแถมกันอย่างที่การบอกเลยว่าการมารีวิวนะคะ จะต้องพิเศษเท่านั้นจริงๆนะคะ และของแถมยังไม่หมดขึ้นตามนี้เลยค่ะสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะคะ การบอกเลยว่าพิเศษมากเพราะร้านการไม่บวกแวต 7%ฟรีค่าโอน ฟรีน้ำมันเต็มถังขับรถกลับบ้านได้เลย หรือลูกค้าที่จะจัดไฟแนนซ์นะคะ คันนี้นะคะ ดาวน์น้อย ผ่อนสบายๆเพียงแค่ 16,000นะคะ เอาไปเลยค่ะ 7 ปีและดอกเบี้ยนะคะ เริ่มต้นเพียงแค่ 3.79% เท่านั้นนะคะลูกค้าจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็พิเศษ และนะคะสำหรับเครื่องยนต์นะคะคันนี้นะคะ การจะรับประกันเครื่องยนต์ 1 ปีหรือว่า 20,000 กิโลกันไปเลยนะคะลูกค้าขับไปอย่างสบายใจ และสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดที่บอกคุณการอยากได้คันนี้แต่ไม่สะดวกเข้ามาทำยังไงง่ายมากๆนะคะ เพียงแค่ลูกค้านะคะ โทรเข้ามาคุยกับการหรือ inbox เข้ามาคุยกับเรานะคะ การจะส่งไฟแนนซ์วิ่งเข้าไปเซ็นลูกค้าที่บ้านหรือที่ทำงานเลยนะ พอไฟแนนซ์อนุมัติ ลูกค้าจะมารับรถที่ร้านการหรือจะให้การส่งก็ได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอย่างที่การบอกนะคะว่าโอ้โหร้านการนะคะ มีแต่ฟรีกับฟรีเท่านั้น เดี๋ยวการจะพามาดูภายในภายนอกห้องเครื่องที่การบอกว่าคันนี้เนี่ยมัน rare item ไมล์เพียงแค่ 50,000 กิโลเมตรเท่านั้นเนี่ยมันจะสภาพสวยขนาดไหนการพูดได้คำเดียวว่าคันนี้มันสภาพป้ายแดงของจริงเลยนะคะ แล้วการรับประกันเลยนะคะว่าคันนี้ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะ มีเล่มโอนได้ 100%เล่มไม่เคยสูญหายแล้วการขอรับประกันอีกอย่างหนึ่งว่ารถนะคะ เป็นรถบ้าน 100%ไม่ใช่รถเช่าหรือรถประมูล ลูกค้าซื้อไปสบายใจได้เลย การรับประกันให้เลยนะคะ เข้ามาดูกันเลยดีกว่านะคะ นี่โลโก้เกียร์เด่นชัดแบบนี้เลย แล้วกระจังหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลย สีดำๆสวยๆเลย และไฟนะคะ ไฟหน้าก็จะใหญ่แบบนี้เลย มีไฟตัดหมอกและคันนี้นะคะ ก็จะมีเซ็นเซอร์ให้รอบคันเลยสำหรับคันนี้การต้องบอกก่อนว่าเขาจะเป็นสีเทาในเล่มทะเบียนนะคะ แต่เวลาเราเรียกกันเราก็จะเรียกกันประมาณสีบรอนซ์เงินนะคะ แล้วคันนี้นะคะ การบอกเลยว่าสภาพสีค่อนข้างสวยตำหนิคือน้อยมาก แล้วสีนี้นะคะ การขอย้ำเลยว่ามันดูแลง่ายหรูหราอยู่ตลอดเวลานะคะ ไม่เก่าไม่ใหม่ไปกว่านี้แล้วนะคะ เพราะว่าสีบรอนซ์เงินนะคะ พอเวลาเราโดนสิ่งสกปรกอะไรก็ไม่เห็นริ้วรอยนะคะ หรือเวลาโดนขีดข่วนริ้วรอยก็แทบมองไม่เห็น สีนี้การชอบมาก เพราะว่าไม่ต้องล้างรถกันเลยนะคะ คือลูกค้าท่านใดที่บอกอยากได้สีที่ดูแลง่าย ไม่ต้องล้างรถบ่อยนะคะ ใช้อย่างเดียวการแนะนำสีนี้เลยนะคะ แล้วหรูหรามากๆ และตัวแม็กนะคะ จะเป็นแม็กเดิมของเกียร์เลยนะคะ แม็กสวยๆแบบนี้ กระจกมองข้างนะคะ ก็จะมีไฟเลี้ยว นี่ลูกค้าดูความสวยของสีเลย การบอกเลยนะคะ ความสวยของสีการให้ไปเลยแบบ 97-98% นะคะสะเก็ดหินคือน้อยมากๆ แล้วนะคะ รุ่นนี้เขาจะเป็น push start แล้วด้วย การขอบอกก่อนนะคะ ว่าพอเป็นตัวท็อป EX เนี่ย จะมาพร้อมด้วยประตูไฟฟ้า 3 บานนั่นเองนะคะ เกียร์เนี่ยลูกค้าเห็นไหมคะ การแบบว่าไม่ได้สูงมาก แต่รถเนี่ยเขาไม่ได้สูงเลย แต่เขามีบันไดให้ด้วย เหมาะสำหรับอะไรรู้ไหมคะ เด็กหรือว่าผู้สูงอายุนั่นเอง คือเขาคิดมาแล้วว่า รถมันเป็นรถครอบครัวอย่างแท้จริงนะคะ ต้องมีบันไดให้เด็กๆขึ้น และการบอกเลยว่ารุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นที่อยู่หน้าโรงเรียนเยอะมากๆนะคะ คุณแม่ใช้ไปส่งเด็กๆที่โรงเรียนกันเยอะจริงๆนะคะ หรือลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถที่จะใช้กับครอบครัวกำลังจะมีน้องหรือน้องกำลังจะเข้าโรงเรียนดูคันนี้ให้ดีเลยนะคะนี่นะคะ มีบันไดแล้วก็สำหรับประตูไฟฟ้าของเกียร์นะคะนี่เขาจะกดตรงนี้ได้อีกหนึ่งจุดการให้กล้องผ่านไปดูเลย เพราะว่ามันใช้อย่างสะดวกสบายจริงๆ เวลาเรานั่งแล้วกดปิดนั่นเองนะคะ ประตูไฟฟ้าก็จะมีซ้ายขวาแล้วก็หลังนั่นเองนี่ลูกค้าการให้ดูสีเลยมันแบบ หรูหรามาก การเป็นคนที่ชอบสีบรอนซ์หรือสีเทามากๆนะคะ เพราะว่ามันดูแลง่าย ไม่ต้องล้างบ่อยนั่นเองนะ แล้วข้างหลังนะคะ ก็จะมีกล้องหลังมีเซ็นเซอร์อะไรครบเลย ประตูหลังก็จะเป็นประตูหลังไฟฟ้าอีกหนึ่งจุดนั่นเองนะคะ เพราะว่าเขามีถึง 3 บานกันเลย เดี๋ยวการจะให้ดูตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คเข้ามาดูกันเลยนะคะ คันนี้อย่างที่การบอก จะเป็น เดิมๆไม่มีไข นะคะ นี่ตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คเดิมๆนี่ลูกค้าดูเลยนะคะ การจะแบบว่าซูมให้ละเอียดเลยแล้วภายในนะคะ จะเป็นภายในเบาะหนังสีเบจหรือสีครีมทั้ง 4 แถว ลูกค้าเห็นไหมคะว่าเอ้ย3แถวจริงๆไม่ใช่นะคะ แถวที่ 4 อยู่นี่นะคะ คือเกียร์เนี่ยเขาจะมี 4 แถว สามารถที่จะพับลงแบบนี้ได้เลย อันนี้การชอบที่เขาคิดมาแล้วลูกค้าเห็นไหมคะ คือมันสามารถที่จะพับเรียบไปได้เลยนะคะ คืออันนี้คือข้อดี เพราะว่าเราจะวางของไว้ของอะไรได้ทั้งหมดเลยนะคะ เวลาดึงก็ง่าย นี่เราดึงแค่นี้เอง และเวลาที่เราดึงขึ้นมามันก็จะเป็นแบบนี้ เป็นเบาะนั่งอีกแถวหนึ่งนั่นเองนะคะ โอ้โห เขาแบบคิดมาแล้วจริงๆ แล้วบอกการบอกเลยว่าไม่ได้ใช้เลยนะคะ ไม่ได้ใช้เลย เพราะว่าคือสภาพใหม่มากๆ แล้วนะคะ คันนี้การขอบอกอีกอย่างว่าเดี๋ยวการจะแถมในส่วนของติดฟิล์มใหม่ให้รอบคันทั้งคันเลยนะคะ ลูกค้าได้รับรถสวยแล้วจะได้ฟิล์มใหม่ไปด้วย อันนี้การแบบใจดีแถมให้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่จะดูคันนี้เท่านั้นนะคะ ไม่ได้แถมทุกคันนะ การแถมให้เฉพาะคันนี้เท่านั้นนะคะ และเดี๋ยวการจะพาไปดูภายในกันนะคะ ว่าคันนี้เนี่ย อย่างที่การบอกไม่เพียงแค่ 50,000 เนี่ย ภายในจะใหม่ขนาดไหนไปดูกันค่ะ นี่นะคะคือภายในที่การบอกได้เลยนะคะว่าใหม่มากและสภาพป้ายแดงแล้วก็ออปชั่นเยอะมากๆ เดี๋ยวการสตาร์ทให้ดูนะคะ อย่างที่การบอกคันนี้จะเป็นระบบ push start แล้วนะคะ เหยียบเบรกกด push start ได้เลยนะคะ โห เครื่องเงียบนะคะ ถ้าเทียบกับเครื่องยนต์เบนซินกับรุ่นอื่นๆกัน บอกเลยว่าเกียร์ถือว่าเครื่องยนต์นี่คือค่อนข้างเงียบเลยนะคะ เดี๋ยวการจะให้ดูทีละอย่างเบาะก่อนเลยนะคะ อย่างที่การบอกจะเป็นเบาะหนังทั้ง 11 ที่นั่ง แล้วจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า แล้วเบาะนะคะ เขาจะได้เบาะอุ่นด้วยนี่ตรงนี้เลยนะคะ การให้กล้องไล่มาดูก่อนเลย เพราะว่าเขาจะมีเบาะอุ่นเห็นไหมคะ ลูกค้าสามารถใช้ได้เลยนะคะ ทั้งคู่หน้าแล้วก็อุ่นพวงมาลัยด้วยนะคะ นี่ไล่ไปเลยตรงประตูนะคะโหริ้วรอยคือแทบไม่มีเลยนะคะ คันนี้สภาพคือค่อนข้างสวยกันเลยนะคอนโซลอะไรนี่คือการพยายามแบบให้ลูกค้าดูให้ชัดเลยนะคะ เพราะว่าไม่มีริ้วรอยเลย และหน้าจอนะคะจะเป็นหน้าจอของตัวเกียร์เองนะคะนี่สำหรับหน้าจอก็สามารถที่จะใส่แผ่นตรงนี้ได้เลย ดูหนังฟังเพลงอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็นะคะเชื่อมต่อบลูทูธฟัง FM AM นะคะของรุ่นนี้ได้เลย แล้วก็นะคะในส่วนนี้แอร์จะเป็นแอร์ดิจิตอลแล้วนะคะ ก็คือแยกซ้ายขวาหลังนะคะ นี่แอร์หลังสามารถปรับได้เองได้เลยนะคะ แล้วก็เกียร์นี่ไล่ลงมาเลย ตรงนี้ใหม่มาก เกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้นั่นเองลูกค้านะคะ หัวเกียร์อะไรคือใหม่มาก อันนี้ก็จะเป็นเบาะอุ่นที่การบอก แล้วก็จะมี park sensor แล้วก็อุ่นพวงมาลัย คันนี้นะคะไมล์เพียงแค่ 50,000 กิโลเมตรเท่านั้นนี่หน้าจอหน้าปัดกึ่งดิจิตอลแล้วด้วยนะคะ ส่วนพวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัย multifunction มีลายไม้ตรงนี้ด้วยลูกค้าเห็นไหมคะ แล้วนะคะทางด้านซ้ายมือก็จะเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ ทางด้านหน้าจอทางด้านซ้ายมือแล้วก็เชื่อมต่อโทรศัพท์ตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วด้านขวาก็จะมี Cruise Control นะพอเป็นตัวท็อปเขาจะมาด้วย Cruise Control แล้วนะคะ ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติ แล้วก็นะคะนี่กระจกมองข้าง ปรับไฟฟ้า central lock คือครบมากๆ และในส่วนของประตูไฟฟ้านะคะ นี่สามารถเปิดปิดตรงนี้นะคะ ลูกค้าไฟประตูไฟฟ้าหลังซ้ายขวาตรงนี้แล้วก็เปิดไฟตรงนี้ได้ทั้งหมดเลย และอย่างที่การบอกไมล์น้อยแบบนี้นะคะ ต้องมีการการันตีนะคะนี่โอ้โหยังห่อพลาสติกอยู่เลยลูกค้า นี่มาเป็นกระเป๋าหรูหราแบบนี้เลยโอ้โหยังไม่ได้แกะพลาสติกกันเลยนะคะนี่นะคะ คู่มือการใช้งานของเกียร์นะคะ แล้วนะคะ อันนี้ book service นะคะ โอ้ห่อพลาสติกอย่างดีเลย แล้วนี่การให้ดูเลยนะคะ อย่างที่การบอกคันนี้นะคะ เข้าศูนย์ตลอดทุกระยะเลยนะคะ ดูแลศูนย์มาอย่างดี โอ้โหรถอะไรเนี่ย นี่ดูแลศูนย์มาดีมากๆ เพิ่งจะเข้าศูนย์ล่าสุดเมื่อเดือน 6 ปีนี้นี่เองนะคะ ก็คือเดือนมิถุนาปีนี้ลูกค้าซื้อไปยังไม่ต้องถ่ายเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะคะ เพราะว่าอันนี้เพิ่งจะเข้าศูนย์ถ่ายเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเมื่อเดือนมิถุนายนนี้เองนะคะ โหบอกเลยว่า รถสวยไมล์น้อยมีการันตีศูนย์นะคะ ลูกค้าใครหาอยู่ต้องไวเลยนะคะ แล้วสีนี้คือนานๆทีจะเข้ามาจริงๆ การบอกเลยนะคะว่าสีบรอนซ์หรือสีบรอนซ์เงินเนี่ยสีนี้เนี่ยการเพิ่งจะได้มาคันแรกเลยนะคะ เป็นสีที่ กลายเป็นว่าเป็นสีที่แบบว่าน่าใช้แล้วก็เป็นสีที่หายากนะคะ ลูกค้าท่านใดหาอยู่รีบเลยนะคะ แล้วแถวที่2นะคะสำหรับเกียร์นี่ก็จะมีประตูไฟฟ้านั่นเอง เห็นไหมคะลูกค้าการบอกเลยว่ามันหรูหรามากๆนะคะ แล้วเวลาขึ้นก็ง่าย เราจะเหยียบบันไดก็ได้หรือไม่เหยียบก็ได้นะคะ มันเหมาะสำหรับแบบครอบครัวจริง ๆนะคะ เวลาขึ้นก็ง่ายแล้วนะคะ เราสามารถที่จะไว้ชากาแฟตรงนี้ก็ได้ชาร์จแบตตรงนี้ก็ได้แอร์นะคะเขาจะเป็นแอร์ดิจิตอลแล้วนะคะสำหรับเราสามารถปรับข้างหลังก็ได้นะคะ มีไฟอะไรคือครบเลยแล้วนะคะทีวีสำหรับตัวท็อปก็จะมีทีวี 2 จอนั่นเองนะคะ ก็คือจอกลางนั่นเอง โอ้โห นี่ลูกจอใหญ่ถือว่าจอใหญ่เลยนะคะ ลูกค้าสามารถที่จะเปิดข้างหน้าหรือทีวีตรงนี้ก็ได้นะคะ การบอกเลยนะคะ และเบาะนะคะ การพูดเลยว่ามันใหม่มากๆ ลูกค้าสภาพป้ายแดงจริงอ่ะเดี๋ยวการให้กล้องแพนไปเลยนะคะ แถวที่ 3 ที่ 4 นะคะ คือเบาะการรับประกันเลยนะคะว่าไม่มีฉีกไม่มีขาดนะคะ ไม่มีแบบว่าโอ้โหหักหรืออะไรแน่นอนนะคะสำหรับเบาะของคันนี้นะคะ เบาะมันคือสภาพป้ายแดงของจริงและภายในคือใหม่มาก ไม่มียันไม่มีอะไรเลยเพดานคือใหม่กิ๊บเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถครอบครัวที่บอกเอ้ยกำลังมองหาเกียร์สักคันหนึ่งไว้ไปใช้ส่งลูกที่โรงเรียนหรือใช้ในครอบครัว การพูดเลยว่าต้องไวเลยค่ะคันนี้หรือลูกค้าหลายท่านที่บอกอยากได้รถครอบครัวแต่ยังไม่เคยดูเกียร์นะคะ ยังไม่รู้ว่าออปชั่นมันจะดีและน่าใช้แค่ไหน การบอกเลยว่าดูคลิปนี้ของการแล้วจะรู้ว่าฟังก์ชันมันน่าใช้มากๆสำหรับเกียร์และอย่างหนึ่งนะคะ เกียร์ช่วงล่างของเขาเนี่ยมันจะค่อนข้างนุ่มนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้แบบยกสูงมากนะคะ ไม่ค่อยกระด้าง สามารถใช้ในเมืองก็ได้นะคะ เพราะว่าไม่ได้สูงมากไปห้างไปอะไรนี่คือไม่ติดเลยนะคะ แล้วหรือว่าต่างจังหวัดก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่า เราสามารถที่จะใช้รถแบบนี้นะคะ ได้ทุกกรณีจริงๆนะคะ และเดี๋ยวการจะพาไปดูห้องเครื่องกันดีกว่า ลูกค้าจะได้ดูครบจบเลยว่าคันนี้เนี่ยมันสวยอย่างที่การบอกหรือเปล่าไปดูกันค่ะ นี่คือห้องเครื่องนะคะ เดี๋ยวการไล่ให้ดูเลย ตัวน็อตฝากระโปรงนะคะ ไม่มีไขเลยนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆที่กันความร้อนใหม่มากๆนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะของเกียร์นะคะ แล้วนะคะจะเป็นเครื่อง 2.2 หรือว่า 2,200 ซีซีการต้องบอกก่อนว่าเครื่องเนี่ยค่อนข้างประหยัดเลยนะคะ เพราะว่าเป็นเครื่องแค่ 2.2 เท่านั้น แต่ไม่มีความอืดเลยนะคะ สามารถที่จะเร่งหรือการใช้งานอะไรได้เป็นอย่างดีแล้วนะคะ การให้ดูตัวเครื่องเลย เครื่องเดิมไม่มีเปลี่ยนแล้วไม่มีสนิมไม่มีแคสซีแดง ไม่มีไขน็อตนะคะ บอกเลยว่าแบบว่าสภาพคือใหม่กิ๊บจริงๆ นี่ เวลาปิดก็ง่ายนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ การพาไปดูภายในภายนอกห้องเครื่องกันมาทั้งหมดแล้วนะคะสำหรับลูกค้าที่หารถครอบครัวสักคันหนึ่งนะคะ ที่ยังไม่เคยดูเกียร์หรือกำลังมองหาเกียร์อยู่นะคะ ห้ามพลาดคันนี้เลยนะคะ มันสวยทั้งภายในภายนอกแล้วก็ออปชั่นก็ดีประตูไฟฟ้าก็มี 3 บาน cruise control ก็มีนะคะ ช่วงล่างก็นิ่มนะ เหมาะสำหรับลูกค้าในเมืองหรือต่างจังหวัดได้ทั้งหมดเลยนะคะ และสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ง่ายมาก ๆ เพียงแค่ inbox เข้ามาหากันไม่ว่าจะ Facebook YouTube Line หรือจะ TikTok หรือจะโทรเข้ามาก็ได้นะคะ เราดูแลลูกค้าทุกช่องทาง หรือลูกค้าบอกคุณการอยากจะเข้ามาดูคันนี้ที่ร้าน หารุ่นนี้หาสีนี้มานานแล้ว ร้านการนะคะ อยู่ตรงเส้นกาญจนาภิเษกบางแคแถวสมาคมชาวปากใต้นี่เอง หาง่ายมากๆนะคะ ร้านอยู่ติดถนนใหญ่เลยนะคะ หรือนะคะลูกค้าจะ search ใน Google Map ก็ได้นะคะว่า ไลออน คาร์ รถมือสองภาษาไทยนะคะ การปักหมุดไว้ตรงนี้นะคะ ร้านการจะเปิดทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น เสาร์อาทิตย์ก็เปิดนักขัตฤกษ์ก็เปิดเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วนะคะอย่างที่การบอกโปรโมชั่นไปซื้อสด การก็ไม่บวก VAT นะคะ ฟรีค่าโอน ขับรถน้ำมันเต็มถังกลับบ้านไปเลยนะคะ หรือซื้อจัดไฟแนนซ์ก็พิเศษนะคะ ดาวน์น้อยมากๆ ผ่อนสบายๆ เซ็นเอกสารก็ฟรี แล้วก็ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านบอกเลยนะคะ ว่าบริการประทับใจแน่นอนนะคะ แล้วก่อนที่การจะส่งรถการจะทำการล้างขัดสีเคลือบสีฉีดยาฆ่าเชื้อลูกค้าได้รับรถสวยสภาพป้ายแดงแน่นอนนะคะ แล้ววันนี้การรีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้วรบกวนลูกค้ากดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ติดตามกันว่าการจะมารีวิวคันไหน ลูกค้าจะชอบหรือไม่ชอบหรือยังไงนะคะ จะได้เข้ามาคุยกันได้นะคะ และวันนี้การรีวิวเรียบร้อยแล้ว สวัสดีค่ะ